สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับเมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับเดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อหยึงครับ FC พ่อหยึงสุดหล่อล่ะครับ FC เนาะงวดที่ผ่านมานี่มีโชคใหญ่ตัวครับ โอ้ยแม่นว่าเลขออกตัวเก่ากะ มีโชคครับ ปูครับมาขี่ช้างสามหัวมาบอกเลขเนาะครับพ่อหยึงเนาะ
แม่น
ครับผม มาบอกเลข 95 95ครับ FC มันกลับเลขเก้าขึ้นเป็นเลขหกนี่ก็กลับหน้ากลับหลังกันก็ถือว่ามีโชค แต่มันบ่จะครับ FC งวดนี้พ่อหยึงของเฮาสิให้จะๆว่าซั่นครับ พ่อหยึงนี่เพิ่นฝันเห็นพระธุดงค์ครับ FC ลูกหลานพ่อหยึงนี่ล่ะครับ FC เนาะบวชนานหลายปีล่ะครับ FC โอ้ยบวชเป็น 10-20 ปีแล้วว่าซั่นครับ FC เนาะนอนอยู่แค่นี่ครับฝันกลางวันครับนี่ๆๆฝันกลางวันมาบอกเลขดึงขาบอกเลขจ๊ะๆโลดว่าซั่นทุ่มว่าซั่นงวดนี้จังได๋ก็มาแท้เนาะ FC ต้องมาถามคุณพ่อหยึงครับสวัสดีครับพ่อหยึง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อหยึง
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ผู้เฒ่าขี่ช้างสามหัวเลยเนาะครับเนาะ มาบอก 95 โอ้ย FC ผิดพลาด
มันออก 6556
มันออก56ครับ เอาก็บ่เป็นหยังครับแก้มือใหม่ครับพี่น้อง
ตัดหัวหมุนหัวขึ้นก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะ
คันถ้าตัดขึ้นมันก็ จะมีโชคอยู่แต่ FC ก็มันก็เป็นเลขชุดเก่าตัวเดิมเนาะครับเนาะพี่น้อง ส่วนมากเขาก็สิ ฝันแล้วก็สิซื้อตัวใหม่แล้วครับก็สิบ่ซื้อตัวเก่าแล้วเนาะพ่อหยังเนาะ
บ่ซื้อตัวเก่าแล้ว
เออไผล่ะสิมาซื้อเลขตัวเก่าอันหมุนไปหมุนมาอยู่หั่นเนาะ
แต่ของมันออกแล้วว่า
อืมครับ
มันสิบ่ออกอีก
โอ้ยเอ้าบ่เป็นหยังบ่ว่ากันครับพี่น้อง FC ตามต่อคือเก่าคุณพ่อหยังครับฝันแนวใดครับคุณพ่อหยัง
ฝันเห็น พระ ลูกหลานล่ะหม่อมดอนเพิ่นไปบวชโดนเพิ่น แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปล่ะตอนนี้
หม่อมดอน
แม่น
อืมเพิ่นมรณะแล้ว
มรณะไปโดนแล้วเพิ่นก็มาหามาเข้าความฝัน
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินข้าวสากข้าวหยังก็เลยเฮ็ดสากเฮ็ดหยังให้เพิ่นนะ
ครับผม
ฝันก็เลยเฮ็ดสากให้นำเพิ่นแล้วมามื้อนี้ล่ะ
แล้วมามื้อนี้
แม่นเอาไปอ่านอยู่วัดเพิ่นล่ะ
ครับ
เฮ็ดนำเพิ่นนะพอฝันตอนวันพระพอดี
ครับ
ฝันวันพระ
ฝันมื้อใดครับนี่
ฝันมื้อวานต
เมื่อวานนี้
อนเที่ยงแม่น
ฝันตอนเที่ยง
แม่นนอนเล่นนอนไปนอนมาก็นอนหลับอีหลีก็ฝันเห็นเพิ่นนะ
โอ้
เพิ่นมาเข้าความ
นอนอยู่ไสล่ะครับพ่อหยัง
นอนในแคร่เนาะครับเพิ่นมาเข้าความฝัน
นอนในแคร่นี่ล่ะใต้ตารางบ้านนี่ล่ะ
แม่น นอนเล่นอยู่นี่ล่ะ
อืม
มันเย็นแน่ก็เลยนอน
ครับเพิ่นมาเข้าความฝันว่าแนวใดครับ
เพิ่นมาเข้าความฝันเพิ่นก็ว่าโอ้เฮ็ดบุญนำแหน่เด้อลูกหลานเอ้ยเพิ่นว่าโอ้นำแหน่เด้อนำหลานแหน่เด้อเพิ่นว่า
ครับ
น้าเพิ่นน่ะเพิ่นเอิ้นน้านะ
โอ้ครับเป็นน้าเพิ่นเนาะ
เป็นน้าเพิ่น เนี่ยสิเฮ็ดนำอยู่ว่าในความฝันน่ะนะ
ครับ
ก็เลยก็ได้เฮ็ดอีหลีมื้อนี้
ครับ
แล้วมาว่างั้นเองไปอ่านสากแล้วมาวัง 3-4 โมง
มาแล้วมานอนเอแลอยู่แค่นี้เมื่อยแรง
แม่น แม่น
ตื่นแต่เช้าบ่ครับพ่อหยัง <chuckles> ครับ
ตื่นแต่เช้าแต่ดึก เฮ็ดสากเฮ็ดหยังนึ่งข้าวนึ่งน้ำไปวัดไปวา
อืม ครับ
แล้ววันนี้ก็เพิ่นก็มาพู้นละมา4-5องค์พู้นเดะ
โอ้มาหลายบ่ครับนี่
มาหลายมา5องค์
ห้าองค์
แม่นนำก้นกันมาหลายๆมา
ครับ
ในความฝันนะ
เพิ่นมาอยู่ไสล่ะครับพ่อหยัง
เพิ่นมาบ้านนี่ล่ะมาบ้านพ่อหยังนี่ล่ะ
มาอยู่ในบ้านในแค่นี่ล่ะ
ในแค่นี่ล่ะ
โอ้โฮ
มาก็หาน้ำหาในมาให้เพิ่นสันล่ะจักหยังต่อหยังล่ะ
ครับ
สาดเอาหยังมาปูนะ
ครับ
ต้อนรับเพิ่น
ต้อนรับเพิ่นแหล้วเนาะครับเนาะ
แม่นเพิ่นก็มาอยู่โดนเติบอยู่ดอกเพิ่นจั่งค่อยได้กลับนะในความฝัน
ครับ
มาอยู่กดว่าชั่วโมงหนึ่งพุ่นล่ะไป
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แม่นมันมา4-5องค์
4-5องค์
มาหาองค์
ห้าองค์
บ่รู้ล่ะจัก4-5องค์หรือเท่าใดก็บ่รู้ล่ะบ่ครับ
ห้าองค์เพิ่นมาจากพุ่นล่ะจากอุดรนะ
จากอุดรบ่ครับ
เพิ่นไปอยู่อุดรแต่กี้เพิ่นอยู่อุดร
โอ้โฮโอ้เพิ่นไปอยู่อุดร
แม่น เพิ่นไปจำพรรษาอยู่พุ่นนะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตแล้วเพิ่นเป็นหยังล่ะครับขอโทษหลายๆ
เป็นหยังแล้วเกี่ยวแก่กับโรคภัยนั่นล่ะ
โอ้ป่วยเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นบ่สบายเพิ่นก็เป็นโรคเป็นภัยคือว่าล่ะ
ครับๆๆๆ
โรคภัยมันก็รักษาบ่ได้ทีละมันก็ บ่หายนะ
ครับอ้าวบ่เป็นหยังครับ เพิ่นมา หามาเยี่ยมฝันเห็นพระ
แม่น
นี่ก็ถือว่าดีแล้วครับ จั่งใดอีกครับบาดนี้
ก็เพิ่นก็มาให้เลขนำไหนบัด
ให้เลข
มาบอกเลขเลยเพิ่นว่ามาซื้อเอาเด้องวดนี้เพิ่นว่า
ตัวใดล่ะครับ
เพิ่นให้59ตัวเดียว
59 ฮ้วย
แม่น 59ซื้อเอาเพิ่นว่า
59
บ่าวเพิ่นล่ะเพิ่นเอิ้นบ่าวนะ
เพิ่นเอิ้นบ่าว
แม่น
อืมว่าหั้นบอก95เนาะช้างผู้เฒ่า
แม่น
เออ59ก็คือเดะล่ะครับพ่อหยัง
ก็บ่รู้แล้วนะเพิ่นบอกจั่งซั้น
5 59บ่ครับ
59เพิ่นว่า
สามตัวตัวใดล่ะครับ มีบ่
สามตัวก็เพิ่นบ่ได้ว่าติล่ะสามตัว
บ่ได้ว่าอ้าวบ่เป็นหยังครับ บ้านเลขที่ตัวใดครับพ่อหยัง
บ้านเลขที่มันก็57มันก็ออก 56ไป
เขียนเพิ่ม อ้าวเขียนเพิ่มเติม557นะครับ แอดมิน
ก็ออก 5 56
เพราะว่า พระเข้ามาในบ้านนี่มักจะมาบ้านเลขที่เดะครับ เนาะ
บางหนึ่งมันก็56เนาะ
ครับ56แล้วก็ขึ้น57ก็ได้
ก็บ่แน่
ครับ
บ้านเลขที่นะ
56แล้วมา59ก็ได้เนาะครับเนาะ
เพราะ พระมันก็
FC
เป็นห้าก็เว้าได้นะ
พระ5บ่ครับ
พระห้า
พระน้ำแปด
น้ำหาน้ำหยังแล้วพระ
อ้าวหาหยังล่ะครับคุณพ่อหยังคันถาพระ
พระก็หา59 58นี่แหล้ว
โอ้ก็อันเดียวกันนะซั่นครับ
แม่น
เอาตามที่เพิ่นบอก59นี่ล่ะเนาะครับกับบ้านเลขที่นี่ล่ะ
แม่นแม่นแม่นเข้าบ้านเลขที่นี่ล่ะ
ครับ คุณพ่อใหญ่เสือลายฝนตกดีเนาะครับคุณพ่อ
โอ้ยฝนตก
ฝนตกแห้งเมื่อเช้านี่ครับ มาตามนี่
ตกจนว่าแล้วเลี่ยนจนว่ายัง
อืม ครับ
ตก แข้งฝนเมื่อคืนก็ดี
ครับผม
ตกวันคนสิแจ้งบ่ได้ตกอันนี้ดอก้
มาตาม โอ อา
ตกพุ่มเช้าว่าหั่น
ๆครับ นี่ล่ะท่าจนฝนเซาครับเดี๋ยวเสียงมันสิแทรกซ้อนเข้ามา พ่อหยึงสุดหล่อพ่อใหญ่เสื้อลายครับ FC ก็ถามหาหลายคิดฮอดพ่อหยึงครับเลขคือเข้าแท้ว่าซั่นเข้าจักงวดล่ะครับนี่3แล้วบ่แม่นบ่ครับ
เอามาสามงวดแล้ว
อุ้ย3งวดแล้วครับ งวด559นี่หมุนเป็นเลข6นี่นับนำอยู่บ่ล่ะครับ
คันหันขึ้นหันลงมันก็ได้แหละ
โอ้ก็ได้เนาะครับอ้าวนับให้นำซั้นนะนับให้เพิ่นแหน่
แม่น
<laughs> ให้เพิ่นแม่นแหน่จักหน่อย
แม่น
เนาะครับ เดี๋ยวสิว่าโอ๊ยบ่นับให้เนาะเข้าจักงวดแล้วคือบ่นับให้แหน่ครับ FC เพิ่นสิว่า อ้าวนับให้พ่อหยังใน3งวดเพิ่นว่า
ติดตามมันก็ หันขึ้นหันลงมันก็ได้ละ
ครับโอ้ยคักๆ3งวดซ้อนว่าซั่นพ่อใหญ่เสื้อลายบ่ได้ว่าให้ขายนาซื้อตั่วล่ะครับ
บ่เพิ่นบ่ว่า
บ่โอ้ย <laughs> คันถ้าว่าขายนาซื้ออยากสำคัญเดะ เนาะ FC
เพิ่นบ่ว่าติล่ะ
เพิ่นบ่ว่า
อ๋อ
ครับโอ้เสื้อลายกู้เนาะคุณพ่อหยังเนาะ พู้น สีแจ่มเปื่อยรวยเลยล่ะครับ เป็นจั่งใดครับผีผู้แสผู้สาวมาหาบ่ครับผีผู้สาวมาหาบ่หรือว่ามีหยังเคลื่อนไหวบ่
บ่ บ่มาเคลื่อนไหวเลย
มีแต่พระ
แม่นมีแต่พระสุดนี่
โอ้ครับ
ย้านพระเพิ่นบ่หันมาพุ่นหรือว่าชุดใหม่พุ่นเด้อ
เพิ่นโอ้ อ้าวครับ สิเป็นสูตรใหม่เนาะ
แม่น
ครับผม ขอบคุณพ่อหญิงครับที่ให้แนวทางครับสวัสดี
ครับครับสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณพ่อยังขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะครับ FC เป็นผู้ที่มีแนวทางเด็ดๆบ่แพงตัวเลขเนาะ ขออนุญาตเด้อพ่อหญิงครับเดี๋ยวสิให้ FC เบิ่งตัวเลขก่อนครับ เลข2ตัว5959ครับ FC บ้านเลขที่5757เนาะประจำงวดวันที่16กันยายนประจำงวดวันที่16กันยายนพศ2568ครับ เลข2ตัว59แล้วก็บ้านเลขที่57ครับกับพ่อหญิงสุดหล่อครับเสือลายเรา นั่งเลยครับ FC เมื่อนี้ครับเดี๋ยวบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ